ช่วงนี้ภาคใต้นะคะน้ำป่านี่ไหลหลากหลายพื้นที่เลยนะคะพาไปดูที่จังหวัดชุมพรค่ะน้ำป่าเนี่ยซัดกระบะคันหนึ่งนะคะกระบะคันนี้ป้ามากับหลานชายปรากฏว่าจมน้ำสิคะพอจมน้ำป้าก็ตะเกียกตะกายช่วยหลานออกจากรถช่วยไปช่วยมามือหลุดจากกันสุดท้ายหาหลานไม่เจอค่ะ เนี่ยคุณผู้ชมดูเหตุการณ์นะในพื้นที่อำเภอสวีจังหวัดชุมพรค่ะน้ำป่าไหลหลากซัดรถเก๋งสีเทาตกลงไปในคลองจุดนี้เนี่ยก่อนจะถึงสะพานปรา-นนท์บนถนนสายเขาล้านปลายกริมค่ะชาวบ้านและผู้นำชุมชนมากันเป็นร้อยอะค่ะใช้เชือกค่อยๆดึงรถเก๋งขึ้นจากน้ำทุลักทุเลทีเดียวคุณผู้ชมเห็นไหมดูคุณตัวดูสิเนี่ย
ครับผม
มันคือจมไปแทบจะมิดคันเลยนะคะนี่กระแสน้ำก็แรงด้วยค่อยๆดึงรถค่อยๆดึงรถส่วนตัวคนขับเนี่ยทราบชื่อคือนางพัฒนิยาอายุสามสิบเก้าปีขึ้นจากน้ำมาได้แต่ตัวหลานชายอายุสิบขวบค่ะน้องมังกรที่มากับป้าเนี่ยปรากฏว่าถูกกระแสน้ำซัดหายไปนะคะเจ้าหน้าที่ระดมค้นหาตั้งแต่กลางดึกของวันเสาร์อ่ะสองธันวาคมที่ผ่านมา ทางป้าเนี่ยเล่าให้ฟังว่าเดินทางมาส่งญาติที่ตำบลครนนะคะระหว่างทางกลับบ้านที่ตำบลเสาตำบลท่าหินนะนะพอมาถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยน้ำแรงมากกระแสน้ำพัดพารถเสียหลักแล้วตกลงไปในคลองอ่ะตัวเธอเองเนี่ยพยายามจะเปิดกระจกรถแล้วก็พาหลานหนีออกจากรถก่อนที่มันจะจมลงแต่ด้วยความที่น้ำไหลเชี่ยวค่ะหลานหลุดจากมือหายไปเธอเนี่ยรีบว่ายฝ่ากระแสน้ำเข้าฝั่งเรียกว่ารอดตายหวุดหวิดเลยค่ะลองไปฟังจากป้าของน้องมังกรกันค่ะ
กับร้านร้านนี้อยู่ด้วยกันกับผีใช่ไหมครับอ๋อก็จะกลับบ้านด้วยกัน จะกลับที่ไหนอะครับพี่
ไอ้
หาหินเหรอแล้วตอนนั้นสภาพน้ำเป็นไงบ้างอะพี่
ก็น้ำก็แรงอยู่
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้อยู่ในน้ำ เราแค่มามาแค่
อืม
แย่ดูว่าน้ำมันแรงไหม
ครับ
แต่ว่าเราดูน้ำมันแรงมันก็เลยปัดปัดล้อหน้าลงไปคุยนู้น
ล่าสุดนะคะมีรายงานว่าหลังจากทีมกู้ภัยระดมค้นหาเจอแล้วค่ะร่างของน้องมังกรนะคะนี่ไปติดอยู่ในกอไม้ไผ่ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสามร้อยเมตรค่ะเจ้าหน้าที่นำร่างน้องมังกรขึ้นจากน้ำนะคะและส่งไปชันสูตรศพก่อนที่จะนำร่างให้ญาติไปประกอบพิธีทางศาสนาต่อไปค่ะ
ก็แสดงความเสียใจด้วยนะฮะตรงนี้นะครับ